ขณะนี้นะครับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ลงหลังยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่จังหวัดยะลานะครับทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีการมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาครับ นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีคณะกรรมการมูลนิธินายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่บริเวณห้องโถงหน้าห้องประชุมศาลากลางจังหวัดยะลาครับสืบเนื่องจากในห้วงของเดือนพฤศจิกายนและถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาสร้างความเดือดร้อนและเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนเป็นวงกว้าง
สำหรับอำเภอเมืองยะลาและอำเภอบานังสตาพบมีประชาชนเสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยดังกล่าวรวมสี่รายทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้มอบเงินพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวรายละ หนึ่งหมื่น บาทอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ